ตอนนี้นะครับก็ยามเย็นนะครับ จะสาธิตวิธีการหว่านแหนะครับ ให้วิธีที่ถูกต้องนะครับ คอยดูนะครับวิธีหาปลานะครับ การหว่านแหที่ดีนะครับ รอดูนะครับว่าจะแตกดีไหมครับ เดินไปครับ มองหาปลาครับ มองหาปลาแล้วก็ ปื๊ดอีพอยแม่ ปื๊ด อีพอยแม่ปื๊ด ครับ
โดนแล้วโดนโต
ตอนนี้ก็หลังจากหว่านเสร็จนะครับตอนนี้ก็รอครับปลาขึ้นมาวิธีที่ถูกต้องเลยนะครับ โดยผู้เชี่ยวชาญครับ ดึงมาเรื่อยๆครับปราชญ์ชาวบ้านเลยครับ ไม่ต้องไปงมครับ
ได้ไหมครับตัวนี้ครับ
ดึงมาเรื่อยๆครับ
ดึงมาเรื่อยๆ
ทุกวิธีถูกต้องเลยครับเนี่ยดูครับ ดึงมาเลยต้องใจเย็นๆนะครับ อย่าพยายามดึงเร็วเพราะว่าปลามันจะหลุดออกนะครับ เราต้องมีเทคนิค
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บหนึ่งตุ๊บ
ดึงมาเรื่อยๆครับผม วันนี้ก็บรรยากาศดีด้วยนะครับ ยามเย็นครับ เมื่อกี้หาปลาไปแล้วชุดหนึ่งก็ไม่พอครับ ต้องมาหาอีกรอบหนึ่ง
หาปลาอีกเลยครับ
อันนี้เป็นเซียนประจำหมู่บ้านครับ นี่วิธีดึงครับ วิธีดึงครับ ดึงค่อยๆใจเย็นๆเอาครับ ใจเย็นๆเอาครับ คอยมาลุ้นกันนะครับ ว่าจะได้ไหมครับ
ปื๊ดเอายัง
ยัง
เมื่อกี้ปากมันเห็นปากมันแล้วเมื่อกี้
ไหนครับ ได้ไหมครับ
ได้ไหมครับ โอ้โหครับ ได้แล้วครับตัวหนึ่งครับปลานะครับ โอ้โห ว้าวโอ้โห
เป็นยังไงครับ ผมได้ไหมครับ
ปลาถูก
ปื๊ดอีพอยแม่ปื๊ด ปื๊ดอีพอยแม่ปื๊ด
พอแล้ว
โอเคครับผม